กำลังเฮียนตูดเด้อกำลังเฮียนย่าง คันอีก2 ติดนี่ย่างได้ ตะกี้นี่เราติ้งบ่ได้เนาะเอามาติ้งได้บ่เลยเนี่ย
ไปใช้
ซ้ำนี่ก็ได้นี่แหละคันมันบ่มีอีหยังในโตแล้วฮะ
อันจะบ่มีในโต๊ะหันทอแตพยา
สูดไปเรื่อยเฮาไปโจ้มก็คักแล้วนักตันยุนลอยเลยเลยล่ะ
ลงแม่ลงผักนะ
ฮะเห็นหมดแล้วล่ะแต่ว่า
โลกเป็นมันคังแห้งเลยนะ
ก็เอาแน่มาห้องที่เฮาก็ได้ซะ จับดู สูดพุดจับดูนี่
เจ้าก็ว่าสิ
พี่น้องเจ้าวังแห่
แฮกระทายนั่นอยู่
เราแห่
โอ้โหอัดคลิป
เห็นบ่ล่ะแล้วบ่ได้อันนั้นน้ำเฮาแบบนั้นน่ะเดี๋ยวไปกดยังได้อันนั้นไว้เลย
เจ้าซอย
พอสิกดอีสังจะบันทึกไว้แล้วนะ
เออ
ไปบื้น
เบิ่ง
โอ้ยเจ้าก็ว่าเฮ้ยขอยก็เคยถ่ายอยู่ได้
บ่แล้วยันว่า เขาจะเอาเงินให้เจ้าเจ้าสู้ได้อีสมบ่ได้มันขอเจ้าให้เขาบ่
บ่มีเต็มกระทงอยู่ปึกๆอยู่
โอ้ย มึงก็เว้าเนาะ ทางเป็นมื้อเจ้า
<laughs> เจ้ามีข่อยมีบ่หลายเจ้าก็เว้าติเจ้า
โอ้ย เงิน
เอานะเอานะอย่าเที่ยงนะ
ตาเราสูดมาเรื่อยๆนะ
งั้นคอยมา
เมื่อยบ่ ยังหาดบ่ล่ะยังทันเมื่อยบ่
ใครนะกับเจ้าบ่เมื่อยบ่กับข่อยเมื่อยข่อยใช้ช่วยอยู่เป็นหมู่เจ้าข่อยสิเมื่อ
แฮ่เว้า โอ้ย
บ่ได้รักกับเฮาเลยตูดบ่ไปเฮ็ดให้เฮาดึง
ว่าเราอยากใส่สาเจ้า
นะใส่สารข่อยแล้วดึม
แต่ใส่เราใส่ไว้แต่ได้
ดมขี้ดมเหี่ยวเจ้าผู้พานลายก็คอยบริพาได้ช่าง
บ่ได้เมื่อยลอยบ่ล่ะ แล้วว่าบ่ได้เมื่อย ฮะ เมื่อยแล้วบอก ถ้าบ่ได้เมื่อยก็ยับไปโทษแทงตูดไปกวางให้บ่บาดนี้ เดี๋ยววันเสาร์สาจะมาเอาโต้มาอยู่นำเด้อ นี่อันละ เดี๋ยววันเสาร์ติดกับสิเฮียน ไปโลดบ่มีนั่นบ่แดงดอกนั่นนี่ ออกกำลังกาย มีน้ำหมอกใส่เช้าเอาน้ำหมอกมาใส่ ต้มให้รู้น้ำขึ้นหน่อยเย็นใช่บ่
พอแล้ว
อาบน้ำอุ่น ต้มน้ำอุ่นให้มันจะไปเสียน
โอ้ยน้ำอุ่นแห้งอันนั้นได้บ่เนาะ แล้วว่าน้ำร้อนน้ำเย็นดีกว่า
นี่ เส้นเอ็นมันยะมันบ่ได้เข่งแต่ว่าแม่
บ่ได้แห้ง
เห็นบ่เลย ก็สูดมาถูกไปหาจะสิจมลงอีหันอีกลงนั่งพื้นบ่เรื่องนั่งบ่
นั่งพื้นพี่แล หมดแดงไฟแล้วมั้งครบโจงเห่าช่างช่าง พี่โจมมา
อะไรกันแล้วหอดนี้ก่อน อันนั้นแม้แต่เล็บก็บ่มีบ่
บ่ได้เอามา
ตัดถิ่มเล็บเรา ยาว ลงบ่มา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอายึดแล้วบ่มาอีกบ่
เอาไปอีกเอามาอีกพอ
ฮะ
ผิดที่นั่น
น้ำถือพริกกลน้ำมาพี่
เด้อ
ยกพอเจ้าก็ได้ยันถือเสีย
นี่บ่ขับน้ำหายบ่ได้
เขาบ่ได้มือโตยกไว้ยังให้แล้วขัง
เอา พอบ่คิดว่า
โอเค ช่วยเชียร์หน่อย
ซื้อเอานะมาให้เราแนวเก่านั่นดิ แบบเป็นมือนั่นเองมือปลอม ให้แค่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวไม่ให้แกคนไปป่วย ล้างหน้าก่อน ยุ่งมือ
อะไรหมด
ไม่ได้หมด
หันดิเอาในร้านในที่น้ำชนะหนนะ
เออเป็นไง
ให้เราจกเอาในโอ้ตี
บ้านไทยละดี
หึ
ว่าไทยพูดไม่ไงวะ
สิส่งไปพวกอยู่ต่างประเทศลูกเพิ่น บ่ส่งนี่บ่ได้ดอกเขาบ่พูด ออกมาทางพวก ผมมีสัญญาณนี่เนี่ย
มันมีสัญญาณอยู่นี่ เขาโทรมาก็ยัง
อ่ะสิ
บ่เราจะตัวใหม่ใส่บ่ให้เราถ่ายบ่
ไหนใช่ ใช่ หนาก็ใช่ได้ โล
เย็นอยู่บ่น้ำ
อืม
ตามเราเบิ่งเราไม่ได้หน้าเอาบ้าง
โอ้ยอันนี้ว่ามันเป็นทางนี้ ว่าซั่นว่าหันไปเป็นไปเป็นมื้อนึง 10เทื่อยังบ่เข้า
แล้ว อยู่น้ำน้ำเลยเด้อ
อยู่น้ำหน้า
ถึงน้ำไม่แห้ง
อยู่หน้านี่เขาอยู่ น้ำหน้าโอ้ย เงินเป็น ตอนเช้าไป4โมงออกแล้ว
โอ้
มันเราอยู่ได้ไปเป็นหรือเราไปเป็นช่างหรือไปโชว์4โมงแล้วเอาอันนี้ช่างชีลบแล้ว ในห้องน้ำ
เอาแม่นแล้วอ้วนโพดวันนี้มดกำลังมดแห้งฮะ
ว่าเราอ้วนพู
ไขมันนะ
ก็นั่นแหละจังหวะไขมัน เย็นบ่หนาวเลยแต่มันร้อน
มันนักไขมัน
เด้อเด้อ
ไข่มันพันมาเพิ่นจักเพิ่นให้กิน
รับตาเด้อทูนะเด้อ